พอเห็นดอกไม้มันสวย เขาอยากให้มาในสวนเพราะเห็นดอกไม้มันสวย หาดอกไม้อย่างนี้ก็มาไม่มาสวยมาก
ที่ป่าแฝกที่พาน ตรงนี้ใจ มีบ้านป่าแฝกจะสูงเท่าไหร่นี่มันส่วนนี้ไม่ถึง4
ถ้าไอ้เงานี้ ลึกลงไปหน่อย คือถ้าดินอยู่แค่นี้ก็เขาอยู่พื้นดินแต่ว่าถ้าจมลงไป เริ่มจมแค่นี้สัก
อ๋ออันนี้ไปทำหลังคาบ้าน
5 เซนติเมตร แล้วค่อยๆค่อยๆเลิก
ไม่ใช่
ให้ลึกลงไป
ไม่ใช่
อาจจะทนหนาวได้มากขึ้น
ใช่ลองใส่ข้าวดู
แต่สำหรับเมืองไทยนี่ไม่มีปัญหานะ ขึ้นไป 1,000 เมตร
แต่ถ้า
1,500 เมตรก็ยังได้
ได้อยู่นะ
ไอ้อย่างนี้ปลูกขึ้นไหม
อันนี้ไม่ขึ้นแล้วจะ
ฮะ
อันนี้มัน
แห้งแล้วแห้งแล้วจะ
ไม่ขึ้นแล้วนี่แห้งเลยอ่าฮะ
อันนี้สดๆเพิ่งปลูกมาวันนี้
ให้ดูอย่างหน้าไอ้นี่ขึ้น
อันนี้อายุประมาณ1 ปีที่ปลูกในถุงที่ถุงแล้วมันไม่ขยายไม่แตกก่อมากเหมือนกับที่ในนา
อะไรนี่เอานี่ไปอยู่กัน
นี่อยู่ในถุง ในถุงใช่ไหม
นี่ไอ้นี่สำหรับทำหลังคาบ้านนะ
อันนี้ประโยชน์อันของแฝกก็คือใบ
ไอ้นี่
มาทำหลังคาบ้านใช่ไหม
ถ้าทำหลังคาบ้านต้องเย็บอีกไหม
ไม่เย็บแล้วผู้ชาย
ฮะ
เอาไปมุงเลยผู้ชายพอแล้วผู้ชาย
เท่านี้พอแล้วเลย รู้สึกว่าจะทนกว่าจากนะ
ทนกว่าประมาณ 3-4 เท่าผู้ชาย